สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการเล่านิยายจีนแปลเรื่องราชันเทพเจ้า เรื่องนี้เข้าใจยากยาวมาก แต่ก็สนุกมากเหมือนกัน ยี่หนอก็เลยสรุปย่อสั้นๆ มาเล่าให้ฟังกันแบบไม่ขาดรายละเอียดสำคัญสำคัญไปเลยสักนิดเดียว อย่าลืมติดตามกันต่อให้จบนะคะ แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ยี่หนอด้วยเน้อ ความเดิมจากตอนที่แล้วในที่สุดเจ้าเฟิงก็ทะลวงขั้นผู้วิเศษแท้ได้สำเร็จ แต่ยังไม่ทันจะได้สร้างสมดุล ก็ต้องรีบออกไปรับมือกับศัตรู เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อการทะลวงขั้นของเจ้าอยู่เฟย คู่ต่อสู้ที่มุ่งมาหาพวกเขาก็คือสองผู้ถูกเลือกที่ตั้งใจจะร่วมมือกัน จัดการกับเจ้าเฟิง โดยมีปิงเว่ยเซียนจือที่มีความโกรธเคืองต่อเจ้าเฟิงเป็นคนนำพาอีกคนมาแต่ด้วยอุบายของเจ้าเฟิงทำให้อีกฝ่ายไม่กล้าทำเรื่องน่าอาย โดยการที่เป็นถึงผู้ถูกเลือก แต่กลับร่วมมือกันรุมเด็กน้อยหน้าใหม่คนหนึ่ง ชื่อเฉียงเซียน จึงขอต่อสู้กับเจ้าเฟิงเพียงคนเดียว ห้ามปิงเว่ยเซียนจือไม่ให้เข้ามายุ่งเกี่ยวโดยเด็ดขาด แต่แล้วเขาก็โดนเจ้าเฟิงไล่ตอนจนหมดสภาพ เห็นแบบนั้นปิงเว่ยเซียนจือก็พุ่งเข้าตั้งใจที่จะโจมตีเจ้าเฟิง แต่อีกฝ่ายรู้ทันจึงใช้วิชาเนตรที่แข็งแกร่งที่สุดใส่นาง ขณะที่นางไม่ทันตั้งตัวทำให้ได้รับบาดเจ็บ ขณะที่ชื่อเฉียงเซียนยอมแพ้และล่าถอยออกไป ปิงเว่ยเซียนจือยังคงไม่ยอมรับความอับอายในครั้งนี้ นางยังคงอยู่เผชิญหน้ากับเจ้าเฟิงนางเต็มไปด้วยความโกรธแค้นไม่พอใจ กายหยกฉวนปิงถูกใช้ออกจนถึงขีดสุด พลังป้องกันแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม ผิวที่ได้รับบาดเจ็บถูกฟื้นฟูอย่างรวดเร็ว พลังความเย็นสร้างอาณาเขตเหมันขึ้นมา พลังของปิงเว่ยเซียนจือซ่อนไว้ลึกล้ำกว่าที่เจ้าเฟิงคาดไว้มาก ไม่กี่ลมหายใจผิวกายทั่วทั้งร่างของปิงเว่ยเซียนจือก็กลับสู่สภาพปกติไร้ตำหนิ สิ่งเดียวที่ไม่อาจฟื้นฟูด้วยเวลาอันสั้นนั้นก็คืออาการบาดเจ็บที่จิตใจ พลังของอาณาเขตเหมันถูกใช้ออกมา ความเย็นในอาณาเขตสามารถแช่แข็งทุกสิ่งได้ เจ้าเฟิงเข้าใจถึงแผนการของสองผู้ถูกเลือก ถ้าอาณาเขตเหมันถูกใช้ร่วมกันกับอาณาเขตถ่วงศิลา ผลของมันจะเพิ่มขึ้นหนึ่งเท่าตัว สามารถส่งผลได้ในระดับหนึ่งต่อขั้นในเหนือแท้ ปิงเว่ยเซียนจือใช้วิชาสายลมเหนือสร้างกระแสลมพัดอย่างรุนแรงพลังและปราณจิตทั่วทั้งร่างของเจ้าเฟิงแข็งค้าง ตอนนั้นเองข้างหลังของเจ้าเฟิงก็มีเงาร่างเย็นเยียบพร้อมบัลลังก์น้ำแข็งขึ้น ความเย็นจากการโจมตีของปิงเว่ยเซียนจือเมื่อเข้าใกล้เขา พลังส่วนมากจะถูกดูดกลืนเปลี่ยนแปลงไป ปิงเว่ยเซียนจือใช้วิชาอสูรผาน้ำแข็งสร้างเงาภูเขาขนาดใหญ่ยักษ์ จำนวนมากขึ้นกลางอากาศกระแทกลงเบื้องล่างอย่างไร้ความปราณีแล้วเคลื่อนตัวเข้าใกล้เจ้าเฟิงอย่างรวดเร็วอีกฝ่ายเกิดความเคลือบแคลงสงสัยขึ้นมาใช้วิชาฝ่ามือออกทำลายเงาภูเขาน้ำแข็งเหล่านั้นการต่อสู้ของปิงเว่ยเซียนจือในตอนนี้ง่ายขึ้นมากผลของอาณาเขตเหมันสำหรับเจ้าเฟิงจะลดลงกว่าเจ็ดในสิบส่วนการที่ปิงเว่ยเซียนจือยังคงพยายามใช้อยู่ถือว่ากำลังเสียไอสวรรค์และพลังสายเลือดไปเปล่าๆเจ้าเฟิงรู้สึกถึงความผิดปกตินางเข้าใกล้เขาไม่หยุดพลังของอาณาเขตเหมันเข้าใกล้จุดศูนย์กลางเข้าทุกทีทั้งสองปะทะกันหลายกระบวนท่าขณะที่อีกฝ่ายพยายามเข้ามาใกล้ทำให้เจ้าเฟิงสงสัยมากขึ้นเมื่อเขาเห็นช่องว่างของนางการต่อสู้ก็ทำท่าจะจบลงอย่างรวดเร็วฝ่ามือของเจ้าเฟิงโจมตีไปบริเวณใกล้ทรวงอกของอีกฝ่ายเขารู้สึกผิดปกติทันทีที่ฝ่ามือสัมผัสไปยังทรวงอกขาวอวบอิ่มของปิงเว่ยเซียนจือเจ้าเฟิงก็เบิกตากว้างหน้าแดงก่ำฝ่ามือนี้แทบจะไม่อาจทำอันตรายใดๆแก่ปิงเว่ยเซียนจือได้เลยในที่สุดเจ้าเฟิงก็รู้ตัวว่าตนถูกหลอกนางจงใจเปิดช่องว่างให้เขาใช้ฝ่ามือนี้เมื่อเห็นอีกฝ่ายเผยใบหน้าชั่วร้ายออกมาเจ้าเฟิงก็รีบเตรียมตัวที่จะล่าถอยแต่อาณาเขตเหมันของปิงเว่ยเซียนจือถูกใช้ออกจนถึงขีดสุดความเย็นทำให้เลือดในกายของเจ้าเฟิงแทบจะหยุดไหลเวียนร่างกายสั่นสะท้านเย็นเยียบไม่อาจเคลื่อนไหวทันใดนั้นเองปิงเว่ยเซียนจือยอมรับการโจมตีของเจ้าเฟิงหนึ่งครั้งก่อนที่จะยื่นแขนออกไปกอดอีกฝ่ายเอาไว้แนบกายเจ้าเฟิงตกอกตกใจร้องเสียงหลง เขายืนนิ่งอยู่ที่เดิมถูกกอดอย่างแนบแน่นความเย็นเยียบมหาศาลแพร่กระจายไปทั่วร่างจนเกิดชั้นน้ำแข็งขึ้นห่อหุ้มร่างไม่อาจดิ้นรนได้เจ้าเฟิงและปิงเว่ยเซียนจือกลายเป็นแท่งน้ำแข็งไปอย่างรวดเร็วเขาตกอยู่ในสถานการณ์สิ้นหวังตอนนั้นเองท้องฟ้าเหนือบริเวณแม่น้ำก็ปรากฏการสั่นไหวของไอสวรรค์อย่างรุนแรงราวกับแสดงความตื่นเต้นออกมากลุ่มไอสวรรค์หลากสีรวมตัวกันใกล้น้ำในแม่น้ำสั่นสะเทือนไม่เป็นสุขเจ้าอยู่เฟยสามารถทะลวงเข้าสู่ขั้นผู้วิเศษแท้ได้แล้วการตอบสนองต่อไอสวรรค์ของนางเทียบได้กับระดับที่ขั้นนายเหนือแท้สามารถทำได้ผู้สูงศักดิ์ทั้งเก้าล้วนมีสีหน้าตื่นตะลึงภาพการบรรลุขั้นในระดับนี้มีเพียงแค่ตัวตนอันเป็นที่สุดบางคนในตำนานอย่างผู้นำลัทธิมารจันทราชาติและจอมดาบเย่อูเสียหรืออยู่ห้าวเทียนเท่านั้นที่ทำได้ท้องฟ้าเหนือลานประลองชางกู่ปรากฏเงาขนาดใหญ่ลอยคว้างกลิ่นอายของมรดกที่ทรงพลังแพร่กระจายออกมา ภาพมรดกนั้นยิ่งใหญ่น่าตื่นตะลึง กลิ่นอายเย็นเยียบแพร่กระจายออกมา เหนือก้อนเมฆปรากฏเงาภาพหนึ่ง เป็นราชวังหยกอันเย็นเยียบงดงาม ทุกพื้นที่เต็มไปด้วยน้ำแข็งและหิมะ มันคือมรดกฉวนปิง ราชินีฉวนปิงอุทานเสียงแผ่วรู้สึกประหลาดใจและยินดี วังฉวนปิงของนางคอยปกป้องทางเข้ามรดกฉวนปิงมานาน จึงมีความเข้าใจในมรดกนี้อย่างมาก มรดกฉวนปิงเป็นหนึ่งในสี่มหามรดก จึงไม่ง่ายที่จะถูกควบคุมโดยกลุ่มอำนาจเดียว สิ่งที่วังฉวนปิงได้รับเป็นเพียงแค่ทางเข้ามรดกสาขาของมรดกฉวนปิงเท่านั้น มรดกนี้ในรอบพันปีหรือหลายพันปีจะปรากฏขึ้นสักครั้งหนึ่ง ในมรดกเต็มไปด้วยศาสตร์แห่งเหมัน ซึ่งยากที่จะหาพบ การปรากฏขึ้นของมรดกแต่ละครั้งไม่มีความบังเอิญ แต่เป็นการตอบสนองต่อเงื่อนไขของอัจฉริยะ ในเก้าผู้สูงศักดิ์มีผู้ฝึกตนชราที่สวมใส่อาภรณ์สีขาว ให้ความรู้สึกราวกับเป็นเทพเซียนที่ยังคงเงียบงันอยู่ เขาได้มองไปยังมรดกฉวนปิงผ่านๆครั้งหนึ่ง ความสนใจส่วนมากมุ่งไปยังสถานการณ์การพัฒนาของเจ้าหยูเฟยอย่างสมบูรณ์ เขาคืออาจารย์ของเจ้าหยูเฟย เขาพอรู้ถึงความลับอันยิ่งใหญ่ของนางว่ามีสายเลือดที่อยู่ในรายชื่อหมื่นเผ่าพันธุ์โบราณ ซึ่งพลังสายเลือดไม่ด้อยไปกว่าสี่มหามรดก นอกจากยอดผู้อาวุโสของสำนักเทียนหยวนแล้วไม่มีใครรู้ความลับนี้ แต่ตอนนี้เจ้าอยู่เฟยบรรลุสู่ขั้นผู้วิเศษแท้แล้ว สถานการณ์ของพลังสายเลือดที่น่าตื่นตะลึง อาจทำให้ผู้สูงศักดิ์คนอื่นสังเกตเห็นได้ หากข่าวรั่วไหลไปยังยู่ไหว ผู้ฝึกตนเฒ่าชุดขาวยากที่จะรับมือกับสิ่งที่จะตามมาได้ เขาจึงเกิดความกระวนกระวายขึ้น แต่ถือเป็นโชคดีที่มรดกฉวนปิงปรากฏขึ้น ดึงดูดเอาความสนใจของทุกคนไป แต่สุดท้ายผู้สูงศักดิ์หลายคนก็หันกลับมาสนใจในตัวของเจ้าหยูเฟย ถึงขนาดคาดหวังว่าหลังจากนี้นางอาจกลายเป็นผู้ถูกเลือกคนที่เจ็ด แต่ผู้เป็นอาจารย์ก็พยายามพูดเบี่ยงเบนเฉไฉภายในมิติในถ้ำใต้แม่น้ำผิวกายของเจ้าหยูเฟยมีแสงสว่างขึ้นจางๆ ใบหน้างดงามของนางเรียบเฉย ภายใต้แสงที่ส่องประกายเจือจางปรากฏกลิ่นอายสูงส่งบางอย่างขึ้น ไอสวรรค์รอบกายสั่นสะท้านโดยมีนางเป็นจุดศูนย์กลาง กลายเป็นภาพที่ยิ่งใหญ่งดงามภาพหนึ่ง ไอสวรรค์เหล่านั้นเป็นมิตรกับนางยิ่งนัก ราวกับว่าเป็นมารดาผู้ให้กำเนิดของนาง นางสามารถดึงดูดใช้ไอสวรรค์ได้อย่างง่ายดาย การเชื่อมต่อกับเสวียนอ้าวของไอสวรรค์เหนือกว่าขั้นผู้วิเศษแท้นับสิบเท่า เทียบเคียงได้กับขั้นนายเหนือแท้ เจ้าอยู่เฟยข้ามผ่านขั้นผู้วิเศษแท้ระดับแรกเริ่มได้อย่างง่ายดายและเข้าใกล้ขั้นผู้วิเศษแท้ระดับต่ำขณะเดียวกันเจ้าเฟิงกลายเป็นรูปปั้นน้ำแข็งในอ้อมกอดของปิงเว่ยเซียนจือถูกแช่แข็งอย่างต่อเนื่องผู้คุ้มกันทั้งสองของเขาได้แต่เฝ้ามองไม่ได้เข้าไปช่วยเพราะโอกาสที่จะช่วยได้นั้นมีน้อยเกินไปจึงตัดสินใจให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของเจ้าอยู่เฟยก่อนในกลางชั้นน้ำแข็งปราณจิตวิญญาณในร่างของเจ้าเฟิงยังไม่หยุดดิ้นรนตราบเท่าที่เขายังมีสติยอมสามารถควบคุมพลังสายเลือดและปราณจิตวิญญาณได้พลังสายเลือดช่วยละลายและดูดกลืนพลังความเย็นส่วนมากให้แก่เขาทำให้มันยังสามารถไหลเวียนต่อไปได้เจ้าเฟิงประหยัดปราณจิตวิญญาณของตนเองเอาไว้ให้ได้มากที่สุดแล้วเผาไหม้ปราณจิตวิญญาณของจอมโจรฉุยเย่แทน ทำให้ความสามารถในการต่อต้านของเจ้าเฟิงเพิ่มมากขึ้นปิงเว่ยเซียนจือ พึงพอใจเมื่อรู้ว่าเจ้าเฟิงเผาไหม้ปราณจิตวิญญาณ ครึ่งชั่วยามผ่านไประหว่างเจ้าเฟิงกับปิงเว่ยเซียนจือยังไม่รู้ผลแพ้ชนะเจ้าเฟิงไม่กล้าเผาไหม้ปราณจิตวิญญาณจำนวนมากและไม่กล้าที่จะเผาไหม้แหล่งกำเนิดจิตวิญญาณตรงๆเพราะร่างกายถูกแช่แข็งปราณจิตวิญญาณจึงไม่มีทางออกทำได้เพียงต่อต้านมันจึงกลายเป็นการแข่งกับความอดทนขณะเดียวกันในหุบเขาที่ห่างไกลและเงียบสงบแห่งหนึ่ง อยู่เทียนห้าวก็ได้พบกับซินหวูเฮิงที่กำลังนั่งขัดสมาธิอยู่บนก้อนหินใหญ่ซินหวูเฮิงส่ายหน้าถอนหายใจก่อนเอ่ยถามขึ้น เหตุใดเจ้าจึงตามข้ามา ข้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเจ้า เจ้าน่าจะเข้าใจดีว่าในงานชุมนุมเซียนมังกรนี้ไม่มีผู้ใดสามารถเป็นคู่ต่อสู้ของเจ้าได้ทั้งนั้น อยู่เทียนห้าวมีสีหน้าตื่นตะลึงและเคร่งเครียดออกมาเขารู้สึกว่าเด็กหนุ่มที่แสนธรรมดาคนนี้มีวิสัยทัศน์กว้างไกลมีโอกาสที่จะเข้าใจสถานการณ์ทั้งหมดอย่างสมบูรณ์ถึงได้พูดคำพูดเหล่านี้ออกมาเขาจึงยิ้มเยาะอย่างเย่อหยิ่งแล้วเอ่ยขอท้าประลองถ้าไม่สู้ก็ต้องทิ้งตราคำสั่งให้อีกฝ่ายซินหวูเฮิงจึงได้แต่ถอนหายใจเพราะเขาไม่อาจทำได้ที่เขาเข้าร่วมงานชุมนุมนั้นไม่ใช่เพื่อตำแหน่งแต่เพราะโอกาสที่มากกว่าในการเข้าไปในมรดกยู่ไหวเขาคิดว่านี่คือโอกาสเดียวที่จะได้เข้าสู่มรดกความลับสวรรค์ในช่วงเวลานี้ อันดับของซินหวูเฮิงติดหนึ่งในสิบของงานชุมนุมเขาไม่เคยแพ้ อยู่เทียนห้าวพึงพอใจในคู่ต่อสู้ที่เจ้าเฟิงแนะนำมาให้เป็นอย่างมากเขาลดระดับพลังฝึกตนให้อยู่ในระดับขั้นมนุษย์แท้ระดับสุดยอด เพราะเขาไม่อยากจะเอาเปรียบอีกฝ่าย เห็นแบบนั้นซินหวูเฮิงก็เอ่ยออกมาด้วยสีหน้าไร้ความรู้สึก หากทำเช่นนั้นเจ้าก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้า นับว่ากล้าเอ่ยวาจาโอหังอย่างไร้ยางอายนัก หยูเทียนห้าวพูดด้วยรอยยิ้มอย่างชอบใจขึ้นไปอีก เหล่าผู้สูงศักดิ์หลายคนกำลังมองไปยังการเผชิญหน้าของทั้งสอง และทั้งสองก็ใช้วิชาเข้าปะทะกัน โดยที่ซินหวูเฮิงเยือกเย็นไม่ตกใจกับวิชาของอีกฝ่าย เขายังคงเอามือข้างหนึ่งไพล่หลัง อีกข้างวาดออกอย่างเชื่องช้า การโจมตีของหยูเทียนห้าวมักจะจัดการคู่ต่อสู้ในหนึ่งกระบวนท่า เมื่อเผชิญกับซินหวูเฮิงก็ราวกับตกลงสู่ใจกลางน้ำวน เชื่องช้าและอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่อง พลังที่โจมตีมาสลายหายไปทั้งที่ซินหวูเฮิงยังยืนอยู่ที่เดิม เขาย่อลงเล็กน้อย มือข้างหนึ่งยังคงไพล่หลัง ยื่นมืออีกข้างออกไป ท่าทางแปลกประหลาด ราวกับปรมาจารย์ ผู้สูงศักดิ์ทั้งหลายชะงักไป ถึงกับอุทานออกมาด้วยความตกใจ ซินหวูเฮิงดูไม่เหมือนกับเด็กหนุ่มวัยเยาว์ แต่ดูเหมือนกับราวกับเป็นปรมาจารย์มากประสบการณ์ ในตาของหยูเทียนห้าวเกิดจิตต่อสู้ลุกโชน ทะยานร่างไปยังซินหวูเฮิง แล้วใช้การต่อสู้ระยะประชิด อีกฝ่ายยังคงเอามือไพล่หลังไว้อย่างไร้อารมณ์ มืออีกข้างวาดออกอย่างวุ่นวาย เชื่องช้า ทั้งสองปะทะกันหลายฝ่ามือ ซินหวูเฮิงเหมือนกับจะรับมือไม่ได้อยู่บ้าง สีหน้าเคร่งเครียด เข้าใจว่าคู่ต่อสู้ของตนเหนือกว่าที่เคยมีมาในอดีตแล้วการเคลื่อนไหวของซินหวูเฮิงก็เปลี่ยนไป ฝ่ามือหลอมรวมกับการเคลื่อนไหวของร่างกาย วิชาฝ่ามือและเจตจำนงหลอมรวมเข้าเป็นหนึ่ง ราวกับกลมกลืนไปกับฟ้าดินแก่ผู้มอง การโจมตีที่แข็งแกร่งของหยูเทียนห้าว ถูกการเคลื่อนไหวของเขาสลายลงอย่างช้าๆ ทั้งสองต่อสู้กันในระยะประชิดอย่างรุนแรงยิ่งขึ้น แล้วในที่สุดหยูเทียนห้าวก็ถูกซินหวูเฮิงตอบโต้ จนร่างสั่นสะท้านเป็นครั้งแรก เขาล่าถอยออกไปหลายก้าว แล้วเพิ่มพลังฝึกตนขึ้นเป็นขั้นผู้วิเศษ ทำให้ซินหวูเฮิงเริ่มรับมือไม่ได้ จนต้องล่าถอยไปครั้งแล้วครั้งเล่า เขาถูกไล่ต้อนให้ใช้ทั้งสองมือ ทำให้เขาสามารถหลอมละลายพลังโจมตีขั้นผู้วิเศษแท้ระดับแรกเริ่มของอีกฝ่ายได้ด้วย พลังฝึกตนในขั้นมนุษย์แท้ระดับสุดยอด หยูเทียนห้าวเปลี่ยนสีหน้าเป็นตื่นตะลึง เหล่าผู้สูงศักดิ์ต่างคิดว่าในร่างกายของซินหวูเฮิงจะต้องมีความลับอยู่แน่นอน ทำให้ในตอนนี้ความสนใจของผู้คนเปลี่ยนไปอยู่ที่ซินหวูเฮิงแทนเจ้าหยูเฟย ทำให้ผู้เป็นอาจารย์ของนางถอนหายใจอย่างโล่งอกเล็กๆ ใจกลางดินแดนน้ำแข็ง เจ้าเฟิงและปิงเว่ยเซียนจือยังคงยืนกอดกันอยู่ที่เดิม ยิ่งเวลาผ่านไปปิงเว่ยเซียนจือก็ยิ่งประหลาดใจมากขึ้น เป็นเวลากว่าครึ่งชั่วยามแล้วที่เจ้าเฟิงเผาไหม้ปราณจิตวิญญาณอย่างต่อเนื่อง พลังสายเลือดของเขากลืนกินเปลี่ยนแปลงพลังความเย็นของปิงเว่ยเซียนจืออย่างต่อเนื่อง มรดกสายเลือดราวกับได้รับพลังเพิ่มขึ้น เจ้าเฟิงไม่เคยตกต่ำถึงขนาดนี้ จึงรู้สึกหงุดหงิดขึ้นมาบ้าง เขาเริ่มจะหมดความอดทนแล้ว แต่ร่างกายถูกแช่แข็งทำให้พลังไม่มีทางออก จึงไม่กล้าที่จะเผาไหม้ปราณจิตวิญญาณเป็นจำนวนมากตอนนั้นเอง บริเวณใกล้แม่น้ำ พื้นดิน สั่นสะท้าน พร้อมด้วยเสียงระเบิดดังขึ้น ปรากฏร่างของหญิงงาม ผิวกายขาวใสในชุดสีม่วงสวย ลอยอยู่กลางอากาศ นางคือเจ้าอยู่เฟย ทันทีที่ขึ้นมานางก็ถามหาเจ้าเฟิง ก่อนมองตามสายตาของทั้งสองผู้คุ้มครองไปยังดินแดนอันหนาวเหน็บ ภาพที่เจ้าเฟิงถูกผู้หญิงคนหนึ่งกอด แล้วถูกแช่แข็ง ทำให้หัวใจของนางหนาวเยือกและหล่นวูบ ปล่อยศิษย์น้องเฟิงนะ ร่างของนางมุ่งตรงไปยังใจกลางดินแดนแห่งความหนาวเหน็บ พร้อมพลังปราณจิตวิญญาณจำนวนมหาศาล ปิงเว่ยเซียนจือที่รัดร่างของเจ้าเฟิงแน่น กัดฟัน พลังความเย็นในอาณาเขตเหมันเพิ่มขึ้นอีกครั้ง ปิงเว่ยเซียนจือรับรู้ถึงการมาของเจ้าอยู่เฟย นางจึงเพิ่มความเย็นในชั้นบรรยากาศจนเข้าสู่ระดับที่น่าหวาดกลัวนางได้เตรียมการไว้แล้ว ไม่ว่าใครที่จะมาช่วยเหลือก็ต้องถูกแช่แข็งไปด้วยกัน ไม่นานเจ้าอยู่เฟยก็เข้าไปในอาณาเขตที่ปกคลุมไปด้วยน้ำแข็ง ยิ่งใกล้พลังความเย็นที่มองไม่เห็นก็ยิ่งหนาแน่นขึ้น ผิวกายขาวใสของเจ้าอยู่เฟยส่องแสงสว่าง ความเย็นไม่อาจที่จะแช่แข็งนางให้หยุดอยู่กับที่ได้ ในตอนนี้พลังสายเลือดของเจ้าอยู่เฟยทำให้ร่างกายของนางพิเศษอย่างมากนางตวาดเสียงเบา มือขาว ส่องแสงหลากสีราวกับมีด ตัดผ่านชั้นน้ำแข็งเข้าไปอย่างรุนแรง เปรี้ยง พื้นที่ที่ปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งชั้นนอกเกิดรอยแตกขึ้น นางยังคงมุ่งหน้าต่อไปด้วยพลังรุนแรงอย่างคาดไม่ถึง บนร่างเย็นเยียบของปิงเว่ยเซียนจือ ส่องแสงเย็นเยียบขึ้นมา ชั้นน้ำแข็งรอบกายซ่อมแซมตัวเองอย่างรวดเร็ว ลมเย็นเยียบพุ่งตรงไปยังเจ้าอยู่เฟยอย่างรุนแรง แต่แล้วพลังความเย็นก็ถูกสะท้อนกลับ การที่ปิงเว่ยเซียนจือแบ่งความสนใจไปรับมือกับเจ้าอยู่เฟย ทำให้เจ้าเฟิงมีเวลาหายใจหายคอบ้าง เขาจึงเผาไหม้ปราณจิตวิญญาณบางส่วนอย่างรุนแรง ระเหยชั้นน้ำแข็งที่เกาะอยู่บนร่างอย่างรวดเร็ว ผิวกายของเจ้าเฟิงมีกลีบดอกไม้อัศนีขึ้นซ้อนทับกัน ค่อยๆผลิแยกและระเบิดอย่างต่อเนื่อง เสียงระเบิดรุนแรงที่สั่นคลอนฟ้าดินดังขึ้นจากชั้นน้ำแข็ง ร่างของปิงเว่ยเซียนจือชาหนึบกระเด็นปลิวออกไปหลายฟุต มุมปากมีรอยเลือดไหลย้อย ร่างของเจ้าเฟิงสร้างคลื่นกระแสไฟฟ้ารุนแรง ชั้นแล้วชั้นเล่า ไม่ว่าจะเหยียบย่างไปที่ใด พื้นดินจะแตกแยกไม่เกรียมเป็นสีดำ ศิษย์น้องเฟิง เจ้าไม่เป็นไรใช่ไหม อืม พี่หยูเฟย ท่านมาทันเวลาพอดี ทั้งสองยืนเคียงบ่าเคียงไหล่กัน เผชิญหน้ากับปิงเว่ยเซียนจือ เจ้าเฟิงไม่พูดอะไร ใช้เพลิงอัศนีเนตรเทพเจ้า โจมตีเข้าเผาไหม้ร่างของอีกฝ่าย จิตใจของปิงเว่ยเซียนจือเต็มไปด้วยความเจ็บปวด วิธีการของนางก่อนหน้านี้ถือว่าทุ่มสุดตัว กระทั่งไม่ลังเลที่จะเสียศักดิ์ศรี ใช้การกอดในการแช่แข็งบุรุษแปลกหน้าคนหนึ่ง แต่สุดท้ายแล้วก็ยังคงล้มเหลว ซ้ำยังใช้ไอสวรรค์ไปแล้วจำนวนมาก อาการบาดเจ็บในจิตใจจึงได้ขยายกว้างขึ้น ถ้าไม่หนีตอนนี้ก็ไม่มีโอกาส ปิงเว่ยเซียนจือเปลี่ยนแผนอย่างรวดเร็วตัดสินใจหนีไปในทิศตะวันตก เจ้าเฟิงทำเพียงมองตามแต่ไม่ไล่ตามไป เขากับเจ้าอยู่เฟยเพิ่งจะบรรลุขั้นไม่นาน ยังไม่ได้สร้างความสมดุล ไม่เหมาะกับการต่อสู้ยืดเยื้อ และเจ้าเฟิงยังไม่มั่นใจว่าจะสามารถรับมือกับปิงเว่ยเซียนจือได้ ตอนนี้เหลือเพียงเจ้าเฟิงและเจ้าอยู่เฟยที่ยืนเคียงข้างกัน ราวกับคู่ของเทพเซียนที่เหมาะสมกันจนทำให้ทุกคนอิจฉา เจ้าเฟิงมองตามไปยังทิศทางที่ผู้ถูกเลือกทั้งสองหลบหนีก่อนที่จะยิ้มมุมปาก รับรู้ได้ถึงเรื่องน่าสนุกบางอย่าง ปิงเว่ยเซียนจือหนีไปได้หนึ่งร้อยลี้ก็พบเข้ากับตันไถหลันเย่ที่ตั้งใจมาดักโจมตีเอาคืนเหมือนเช่นตอนที่นางเคยดักโจมตีเช่นกัน นางให้มังกรดินเขาเดียวเริ่มโจมตีอีกฝ่าย อีกด้านหนึ่ง ชื่อเฉิงเทียนก็ไปพบเข้ากับแฝดไท่หยุนที่มาดักรออยู่นานแล้ว ชื่อเฉิงเทียนไม่เชี่ยวชาญด้านความเร็ว แถมขายังได้รับบาดเจ็บ จึงไร้ซึ่งหนทางหลบหนี มีเพียงแต่ต้องต่อสู้เท่านั้น ส่วนกลุ่มของเจ้าเฟิงทั้งสี่คนรวมตัวกันอีกครั้ง เจ้าเฟิงให้เจ้าอยู่เฟยกลับไปสร้างสมดุลให้พลังฝึกตน โดยให้อีกสองคนตามไปคุ้มครอง ส่วนตัวเขามุ่งไปยังหุบเขาที่อยู่เทียนห้าวกับซินหวูเฮิงกำลังปะทะกันอยู่ การโจมตีของทั้งสองรุนแรงมาก ในขอบเขตระยะกว่าร้อยหลาเต็มไปด้วยรอยหลุมกว้างหลายแห่ง เจ้าเฟิงจับจ้องไปยังซินหวูเฮิงอย่างวิเคราะห์ อยู่เทียนห้าวแข็งแกร่งกว่า ขณะที่ซินหวูเฮิงลึกล้ำกว่า ในร้อยกระบวนท่าที่ผ่านมา จังหวะการต่อสู้ของทั้งสอง บางครั้งก็เชื่องช้า บางครั้งก็รวดเร็ว ดวงตาเทพเจ้าของเจ้าเฟิงมองการต่อสู้ทั้งหมด และคัดลอกบางสิ่งในบางครั้งเอาไว้ แล้วทำความเข้าใจซ้ำๆ คนที่กำลังปะทะกันอยู่รู้สึกได้ว่า มีสายตาเย็นเยียบคู่หนึ่งมองลงมาจากฟ้า แต่เมื่อแหงนหน้าขึ้นไปมองกลับไม่พบสิ่งใด เมื่อถึงสองร้อยกระบวนท่า การต่อสู้ของทั้งสองก็ได้ตัดสินแพ้ชนะอย่างกระทันหัน ร่างร่างหนึ่งลอยกระเด็นพลิกพลิกตลบกระแทกเข้ากับเทือกเขา ในช่วงเวลาสุดท้ายพลังฝึกตนของหยูเทียนห้าวก็เข้าสู่ขั้นผู้วิเศษแท้ระดับสูงอย่างไม่อาจควบคุมได้และซัดเอาร่างของซินหวูเฮิงกระเด็นพลิกตลบไปกระแทกกับเทือกเขาฝุ่นฟุ้งกระจายเขานำตราคำสั่งออกมาด้วยสีหน้าไร้ความรู้สึกหยูเทียนห้าวมองไปยังซินหวูเฮิงอย่างลึกล้ำคราหนึ่งราวกับว่าพยายามจดจำรูปลักษณ์ของอีกฝ่ายเอาไว้บนร่างนั้นให้ความรู้สึกนิ่งสงบไม่ยินดียินร้ายไม่มีท่าทีรีบร้อนประหม่าไม่เหมาะสมกับอายุของเขาเลยแม้แต่น้อยแต่หยูเทียนห้าวก็ไม่ได้นำตราคำสั่งของซินหวูเฮิงไปทำเพียงหมุนตัวและบินจากไปในความคิดของเขาการต่อสู้นี้ตัวเขาไม่ถือว่าชนะอาจเรียกได้ว่าพ่ายแพ้การต่อสู้ครั้งนี้เขาไม่ได้พ่ายแพ้จริงๆแต่ในใจก็เกิดความรู้สึกหงุดหงิดขึ้นเล็กๆซินหวูเฮิงมองตามร่างที่จางหายไปของหยูเทียนห้าวก่อนสั่นหัวพร้อมรอยยิ้มเขาคิดเอาไว้ก่อนแล้วว่าอีกฝ่ายไม่ได้ต้องการตราคำสั่งของตนในกระบวนท่าสุดท้ายแม้ซินหวูเฮิงจะดูเหมือนพ่ายแพ้แต่ความจริงแล้วเขาแทบไม่ได้รับบาดเจ็บเขาสลายพลังโจมตีทั้งหมดไปก่อนแล้วสายตาของหยูซิงเฉินผู้เป็นพ่อของหยูเทียนห้าวสั่นระริกอดที่จะครุ่นคิดอย่างตื่นเต้นไม่ได้ในฐานะพ่อเขาหวังให้หยูเทียนห้าวพบความยากลำบากจำนวนมากเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งเสียบ้าง เจ้าเฟิงที่ถอดสติมองไปยังการต่อสู้ของซินหวูเฮิงและหยูเทียนห้าวด้วยมุมมองจากบนฟากฟ้าทำให้เกิดเนตรสวรรค์ขึ้นจางๆที่ไม่มีใครมองเห็นเหมือนครั้งก่อนๆเพราะตอนนี้เขาสามารถควบคุมมันได้บ้างแล้วหลังจากการต่อสู้สิ้นสุดลงซินหวูเฮิงมองไปยังเบื้องบนอีกครั้งอย่างไม่รู้ตัวด้วยท่าทีเคลือบแคลงเล็กๆในมิติดวงตาของเจ้าเฟิงปรากฏภาพการต่อสู้เมื่อครู่ซ้ำไปซ้ำมาครั้งแล้วครั้งเล่าหลังจากทำความเข้าใจอยู่นานเขาก็หัวเราะออกมา ฮ่าฮ่าฮ่า ดาราเคลื่อนคล้อยหมื่นรากย้อนคืน กระบวนพิเศษทั้งสองนั่น แต่ละการเคลื่อนไหวแต่ละรูปแบบได้ทุ่มเทแก่นแท้ปราณจิตวิญญาณทั้งหมดไปหลอมรวมกับฟ้าดิน เจ้าเฟิงเข้าใจวิชาของซินหวูเฮิงจนสามารถสรุปออกมาได้สามกระบวนท่ากระบวนท่าแรกดาราเคลื่อนคล้อยกฎของการดึงดูดหยิบยืมเอาพลังอย่างชาญฉลาด กระบวนท่าที่สองหมื่นรากย้อนคืนระดับสูงกว่าเป็นวิชาที่ไม่อาจมองเห็นดูดกลืนพลังของคู่ต่อสู้กระทั่งสามารถเปลี่ยนแปลงได้กระบวนท่าที่สามแก่นแท้และปราณจิตวิญญาณหลอมรวมกับฟ้าดินทั้งสามกระบวนท่าล้วนลึกลับไม่ว่าจะเป็นกระบวนท่าใดก็ชาญฉลาดลึกล้ำมีเพียงแค่กระบวนท่าแรกที่เจ้าเฟิงสามารถคัดลอกได้เลยกระบวนท่าที่สองเกี่ยวข้องกับการดิ้นรนแย่งชิงความเป็นใหญ่ในสำนักที่ซินหวูเฮิงหลอมรวมเข้าไปทำให้เจ้าเฟิงไม่อาจเรียนรู้ได้ในทันที กระบวนท่าที่สามระดับสูงกว่า วิธีการใช้ของมันเหมือนกับหน่อสำนึกรู้ แม้เลียนแบบไม่ได้ แต่การทำความเข้าใจกระบวนท่าที่สามจะช่วยพัฒนาระดับของหน่อสำนึกรู้ของเจ้าเฟิง เขาจึงมุ่งเป้าไปยังการวิเคราะห์กระบวนท่าที่สามและการหลอมรวมกระบวนท่าที่หนึ่งเข้ากับระบบการฝึกตนของตนเอง จากนั้นจึงกลับไปยังถ้ำใต้แม่น้ำ เจ้าอยู่เฟยกำลังสร้างความสมดุลให้พลังฝึกตน โดยมีอีกสองคนทำหน้าที่คุ้มกัน ครึ่งวันผ่านไป เจ้าเฟิงหลอมรวมกระบวนท่าลึกลับ ดาราเคลื่อนคล้อย เข้ากับวิชาของตนเองได้สำเร็จ จากนั้นจึงพยายามทำความเข้าใจ แก่นแท้และปราณจิตวิญญาณหลอมรวมกับฟ้าดิน เจ้าเฟิงลุกขึ้นแสดงท่าทางออกมาครั้งแล้วครั้งเล่า สร้างความตะลึงงันและความประหลาดใจให้กับสองผู้คุ้มกัน เมื่อเห็นว่าท่วงท่านั้นคล้ายคลึงกับรูปแบบของซินหวูเฮิง ในที่สุดเจ้าเฟิงก็สามารถฝึกได้สำเร็จ โดยเฉพาะแก่นแท้และปราณจิตวิญญาณหลอมรวมกับฟ้าดิน ที่กระตุ้นความสามารถทั่วร่างของเขาออกมาจางๆ และรับรู้ถึงเจตจำนงเข้าสู่ระดับที่ไม่อาจเอื้อมถึง ความสามารถในการเชื่อมต่อกับไอสวรรค์เพิ่มขึ้น ปราณจิตวิญญาณในร่างเชื่อมต่อกับจิตใจเป็นหนึ่ง การโคจรได้ลื่นไหลกว่าเดิม ปราณจิตวิญญาณของเจ้าเฟิงเพิ่มขึ้นอย่างมาก ตอนนี้ขอบเขตพลังฝึกตนของเขาเข้าสู่สมดุลอย่างสมบูรณ์ เหนือกว่าขั้นผู้วิเศษแท้ระดับแรกเริ่มทั่วไป เริ่มมุ่งหน้าไปยังขั้นผู้วิเศษแท้ระดับต่ำ ยิ่งทำความเข้าใจ เจ้าเฟิงก็ยิ่งรู้สึกว่าซินหวูเฮิงไม่ธรรมดา ไม่เชื่อว่าซินหวูเฮิงจะเรียนรู้มาจากสำนัก จึงเอ่ยถามโม่เทียนอี้ และได้คำตอบว่า มีคำเล่าลือว่าซินหวูเฮิงมีความสามารถในการสร้างวิชาขึ้นเองได้ ไม่เคยเคารพใครเป็นอาจารย์ สามารถทำความเข้าใจวิชาทั่วไปได้ด้วยตนเอง พัฒนาพลังฝึกตนจนรูปแบบเข้าสู่ระดับที่น่าตื่นตะลึง ตอนนั้นเองก็มีเสียงชายหญิงคู่หนึ่งเรียกหาเจ้าเฟิงดังเข้ามา ผู้มาใหม่ทั้งสองคือเจียงซานเฟิงและเตี่ยเย่ สภาพของพวกเขาเต็มไปด้วยความหดหู่สิ้นหวัง ร่างกายไม่เหลือวาสนาเซียนมังกรแม้แต่น้อย หลังจากเข้ามายังมิติ เจ้าเฟิงก็ลืมคนทั้งสองที่มาจากลัทธิโลหะเลือดด้วยกันไปเสียสนิท จากการสอบถามจึงได้รู้ว่าทั้งสองถูกแย่งชิงตราคำสั่งไปเมื่อหลายวันก่อน เพราะโชคของพวกเขาไม่ดีจึงเจอเข้ากับการไล่ล่าของแฝดไทหยุนจนเกือบเอาชีวิตไม่รอด แขนขวาของเจียงซานเฟิงหัก แต่ก็ยังดวงดีอยู่บ้างที่ท้ายที่สุดแล้วอีกฝ่ายเจอเป้าหมายใหม่ ไม่เช่นนั้นคงถูกทำร้ายจนตายหรือไม่ก็พิการ เมื่อได้ยินว่าในมิตินี้ได้ถือกำเนิดผู้ถูกเลือกคนที่หกขึ้น ซึ่งก็คือเจ้าเฟิง ทั้งสองรู้สึกประหลาดใจและยินดี จึงรีบตามหาทันที เจ้าเฟิงให้สัญญากับทั้งสองคนว่าจะช่วยหาตราคำสั่งให้ใหม่ เขาคิดว่าจำนวนของผู้ถูกเลือกในมิตินี้ดูจะมากเกินไปหน่อยแล้ว